โอเคนะ ถ้าหนูให้แล้วแบบว่า เอ้ย ใช่เหรอ <laughs> หนูรู้ เจ๊รู้ เจ๊รู้ว่า ถ้าเจ๊ให้เนี่ย เจ๊เชื่อได้เลยว่าสามหมื่นสามหมื่นหกพันกว่าคนเนี่ยอะ ต้องมีคนแบบว่า อุ้ยมึงใช่เหรอ อุ้ยใช่เหรอ อืม จริงอะ <laughs> อ่ะ แคปนะคะ ขอเลขวิ่งเดี๋ยวเราอ่ะเดี๋ยวเจ๊ขอให้เลขประมูลก่อน แคปค่ะ <laughs> อ่ะ แคปค่ะ แคปค่ะ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวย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 สามหมื่นเจ็ดพันคนตรงนี้ สามหมื่นเจ็ดพันคนตรงนี้ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวย อันนี้คือเลขประมูลงวดที่หกนะคะ ย้ำตัวเดิม เพราะว่างวดที่แล้วเราตามห้าเก้ามันดังมาก ก็อาจจะมีสิทธิ์นะคะ ที่จะมางวดนี้ได้ เพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยห้าเก้าดังที่สุดเลย งวดนี้คนอาจยังอาจจะลืมห้าเก้าหรือเปล่าคะ อันนี้หนูให้ตามตามตามเนื้อผ้านะคะ ไม่ได้ดัดแปลงอะไร ของมาได้แบบนี้ต้องโชว์แบบนี้ค่ะ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยๆนะคะ ขออนุญาตแคปด้วย อ่าขออนุญาตแคปด้วยนะ รับทราบนะนี้ อาจจะ มามืดหรือเปล่างวดที่แล้วตามกัน งวดที่แล้วห้าเก้าเนี่ยตามจนแบบว่า สะบั้นเลยนะ อันแล้วอันอีกจากห้าสิบเหลือสี่สิบห้าจากสี่สิบห้าเหลือสี่สิบมีคะ อ่ามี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 ไผ่ชอบวิ่งไหมคะแม่วิ่งกับหนูไหมเพราะว่าปีปีปีก่อนนั้นเราวิ่งกับพี่ตูนเดี๋ยววันนี้เรามาลองมาวิ่งกับเจ๊ดูเอาไหม อ่ะ โอเคนะเดี๋ยวเรามาลองวิ่งกับเจ๊ดูมีใครชอบวิ่งไหมคะบอกว่าเจ๊หนูไม่ชอบวิ่งแต่หนูอยากวิ่งค่ะ เออ อ่ะ อ่ะมีใครชอบวิ่งไหมพิมพ์วิ่งมา มีสองกับแปด นะคะ จดนะ งวดที่แล้วเจ๊บอกว่าล่างมีห้ากับสอง มีห้านะ อ่ะอันนี้เรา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 วิเคราะห์ ตามกันไปเนื้อผ้านะคะงวดนี้ล่างมีสองกับแปด ฟังนะงวดนี้มีสองกับแปดนะคะ อ่ะเม็ดเดียวค่ะ เข้าใจไหมบางคนบอกว่า บางคนบอกว่า อะไรวะลืมแล้วจะพูดอะไรวะลืมแล้ว ชอบตามค่ะไม่ชอบผ่านค่ะ นะคะใครชอบตามค่ะ งวดนี้ก็ดังค่ะเจ๊ดังไหม ดังเนาะยืนหนึ่งเลยนะงวดนี้ยืนหนึ่งเลยนะ เอองวดนี้ยืนหนึ่งนะใครอ่ะจะพูดว่าถ้าใครได้ตัวเด่นมาคิดว่ามาแน่ๆลองมาจับใส่ของเจ๊อ่าบางคนบอกว่าเจ๊หนูเจ้าเนี้ยหนูได้มาอาจารย์ท่านเนี้ยหลวงพ่อท่านเนี้ยเขาให้หนูมาอันนี้เราพูดตามความจริงนะอันนี้เจ๊ก็ไม่ได้ว่าจะก้าวก่ายอะไรบ้าง นะคะ อ่ะแคปนะ ถ้าแนะนำให้วิ่งวิ่งแปดอย่างเดียวจบพอ ถ้างบน้อยวิ่งแปดอย่างเดียวบนล่างไปแค่นั้นจบ บางคนบอกว่าเจ๊ขาหนูจะแทงหลักแปดมันอั้นหมดเลยหนูวิ่งเลยค่ะหรือวิ่งแปดแค่นั้นละจบ เออเจ๊ก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบวิ่ง อืม นะคะแล้วแต่ชอบงวดนี้แหละเจ๊ก็นำเสนอในผลงานของเจ๊แบบนี้แหละ ถ้ามันไปมันไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรนะคะเจ๊ก็ทำหน้าที่ของเจ๊แบบนี้ไปเรื่อยๆผิดถูกบ้างก็ว่ากันไปเนาะเออ ว่าซ่านว่ะ
ปล่อยเลขแล้วก็จะไปนอนพักแล้วค่ะ นี่คือเลขห้อง แคปเลขห้องก่อนเลยค่ะ บี ห้าศูนย์สอง อันนี้คือเลขห้องนะคะ เลขห้อง บี ห้าศูนย์สอง อันนี้เลขห้องนะ บี ห้าศูนย์สอง เลขห้อง บี ห้าศูนย์สอง รัฐบาลไทยงวดนี้เม็ดเดียว หกสี่แปด ค่ะ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์ขึ้นมาเลยนะคะ ใครได้ยินแล้วพิมพ์ขึ้นมาเลย หกสี่แปด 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 รัฐบาลไทย โอ้ย ปวด รัฐบาลไทย หกสี่แปด นะคะ เลขห้องหนึ่งห้าศูนย์ เลขเลขห้องของของหนึ่งอะ บี ห้าศูนย์สอง รัฐบาลไทย หกสี่แปด ค่ะ รัฐบาลไทย หกสี่แปด เลขห้อง บี ห้าศูนย์สอง